ปัญหาระดับชาติของมนุษย์ออนไลน์ ในขณะที่เรากำลังกดไลค์ไถโซเชียล รู้หรือไม่ ทั่วโลกกำลังเจอกับปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์สูงถึง 32%ใน 1 เดือนประเทศไทยเกิดคดีอาชญากรรมบนโลกออนไลน์กว่า 2,221 คดี โดยเฉพาะคนไทยที่ต้องเจอทั้งมิจฉาชีพหลอกโอนเงิน ซื้อขายแล้วโดนโกง หรือแม้กระทั่งโดนขโมยเงินจากบัญชีออนไลน์ แต่จะให้เลิกเล่นออนไลน์ก็คงไม่ได้ จะดีกว่าไหม ถ้ามีประกันภัยไซเบอร์ คุ้มครองทุกสเต็ปการท่องโลกออนไลน์ มีให้เลือกหลายแผนประกัน ตอบโจทย์ทุกความต้องการ คุ้มครองในส่วนของการถูกฉ้อโกงจากการซื้อสินค้า ถูกโกงเงินในบัญชีออนไลน์ บัญชีเงินฝาก บัญชีลงทุน โดนล่อลวงเพื่อขโมยข้อมูลส่วนตัว เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ พร้อมจ่ายเลยทันที ไม่มีกั๊ก อุ่นใจได้เลยว่าทุกฝันร้ายของธุรกรรมออนไลน์จะได้รับการคุ้มครอง และชดใช้จากความเสียหายในทันที พร้อมสร้างความมั่นใจในการใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์ เสริมความแข็งแกร่งให้ระบบการซื้อขายสินค้าและบริการบนโลกไซเบอร์ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ประกันภัยไซเบอร์ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ ที่ใช้ช่องทางออนไลน์เป็นส่วนหนึ่งในชีวิต